การอัปเดตโฉมของ Celerio ในรุ่น GL Up นี้ก็คือการปรับแต่งเพิ่มมาจากรุ่น GL โดยรุ่น GL Up นั้นก็มีการตกแต่งชุด Aero Part รอบคัน GL Up นี้ราคา 423,000 บาท ชุดแต่งพิเศษครับ มีทั้งลวดลายสติ๊กเกอร์ที่กันชนหน้ามีสเกิร์ตด้านหน้าก็จะมี ความมันวาวของอลูมิเนียม และกระจังหน้าสีดำสเกิร์ตข้างแล้วก็ด้านหลังเป็นกันชนเป็นสีดำพลาสติกด้านครับ โดดเด่นก็คือที่กันชนท้ายผมชอบนะครับดูมันมีสีดำอยู่ซ้ายและขวาเป็นมีขนาดหนาดูเป็นสปอร์ตสปอยเลอร์ด้านท้ายสีดำที่ยาวไปหน่อยนั่นก็คือเสาอากาศแบบหนวดกุ้งด้านบนหลังคานี่นะครับยาวราวกับ lobster เลยนะครับ ผมสูง 171 เซนติเมตรนั่งอยู่เบาะหลังของ Celerio พื้นที่เหนือศีรษะของผมถ้าวัดจากกำปั้นของผมนั้นก็จะเหลืออยู่กำปั้นหนึ่งนะครับกำปั้นแต่เป็นแนวตั้งแล้วก็มีพื้นที่ด้านบนกำปั้นผมอีกเล็กน้อยฉะนั้นเนี่ยความโปร่งความ ที่ว่าไม่อึดอัดนะครับเมื่อมานั่งด้านหลังของ Celerio พื้นที่วางขาก็ประมาณนี้นะครับไม่เล็กไม่แคบจนเกินไป ด้านหลังนั้นมีช่องวางแก้วน้ำที่ทอดยาวมาจากคอนโซลหน้าอีกหนึ่งจุดครับไม่มีช่อง USB หรือว่ามีที่พนักแขนแต่ประการใดถึงอย่างไรก็ตามยังมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ ในรุ่น GL Up นี้เบาะหลังพับได้ครับ เนี่ยครับ เป็นพับราบแบบ 100% ด้านหลังเบาะนั้นเป็นผ้าแต่ถ้าต้องการพับแยกแบบ 60 แล้วก็ 40% คือเบาะหลังเนี่ยพับแยกจากกันได้ไปเลือกรุ่นท็อปครับให้แผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับจะสังเกตว่าเป็นหลุมเบ้าลงไปแล้วก็เป็นแผ่นแข็งเราสามารถวางสิ่งของเพิ่มเติมด้านหลังด้านบนแผ่นปิดสัมภาระนี้ได้ครับ จะให้ทุกท่านสังเกตอีกจุดหนึ่งเมื่อเราพับเบาะแถวที่2แล้วกับพื้นที่ห้องสัมภาระด้านท้ายครับจะเป็นสเต็ปลงมาเรามาดูด้านล่างของห้องสัมภาระนะครับแผ่นนี้ก็สามารถที่จะถอดได้ครับเมื่อเราต้องการยางอะไหล่เนี่ยฮะแผ่นวางสัมภาระด้านท้ายเป็นแบบนี้ครับ ด้านล่าง ด้านบน และด้านล่างนี้ก็มีเป็นแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Celerio ที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ 998 ซีซี มีความคล่องตัวสูง กดคันเร่งออกตัวจะมีเสียงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่เกียร์จะเปลี่ยนเร็ว แล้วก็พอเกียร์เปลี่ยนเร็วเนี่ยทำให้เราผ่อนคลายคันเร่งได้แล้วก็ทำให้รักษาระดับความเร็วเรียกว่าไม่ต้องไปกดจ้ำกดจ้ำแป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยแล้วรถมันก็จะพุ่งไปสบายๆเลยครับการเร่งแซงขณะนี้110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกจุดหนึ่งที่ชอบนั่นก็คือช่วงล่างครับผมว่ามันช่วงล่างมันด้วยตัวถังขนาดเล็กช่วงล่างมันก็พอดีพอดีนะครับไม่นุ่มนวลจนเกินไปดูมีความ firm แล้วก็ นั่งสบายครับ ตอนนี้อยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วตาม ที่กฎหมายกำหนดครับ รายรอบตัวก็จะประมาณนี้ครับความไวของวัตถุด้านข้าง จะไม่ไววุบวับจนเกินไปนะช่วงล่างมีเสถียรภาพแม้มีลมบ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้มีฝนมา การเปลี่ยนเลน ในช่วงความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ไฟเลี้ยวเนี่ย มียกนิดเดียวก็จะมีกระพริบ3ครั้งครับก็ทำให้เราไม่ต้องไปกด ไฟกระพริบแช่ครับและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้นอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมครับกดคันเร่งบ่อยแซงบ่อยขับทางมอเตอร์เวย์นี้ระดับ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนใหญ่ใช้ในทางระหว่างจังหวัดนี้นะครับกรุงเทพชลบุรี ผมกลับชอบในการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารของ Celerio อาจจะเป็นด้วยตัวถังขนาดเล็กนะครับ พื้นที่ปะทะลมน้อย ก็ขับไปฟังเพลงไปเชื่อมต่อกับ YouTube ไปก็เพลินๆครับ ออปชั่นในรุ่น GL Up นั้นกระจกมองข้างใช้มือปรับแบบ manual พวงมาลัยยูรีเทนปรับขึ้นลงได้เท่านั้นนะครับวัสดุที่ใช้นั้นก็ไม่กระด้างมือสักเท่าไหร่นะครับจับก็โอเคตลอดทริปนี้เพราะว่ามีลาย texture จับกระชับมือครับเบาะมีความสูงเหมาะกับสุภาพสตรีครับ เบาะนั่งคู่หน้าเป็นเบาะขึ้นรูปชิ้นเดียวพวงมาลัยเมื่อปรับแล้วก็ได้ท่านั่งที่ให้ทัศนวิสัยที่เคลียร์นะครับด้านหน้ามองสะดวกนะครับในการเป็นรถขนาดเล็กแล้วก็มีความสูงทำให้ยิ่งมองได้ไกลชัดยิ่งขึ้นครับ ขอบช่องแอร์และขอบแผงคอนโซลกลางเป็นอลูมิเนียมยังมีใส่แผ่นดิสก์อยู่แต่ถึงอย่างไรก็ตามสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว iPod แล้วก็เครื่องเสียงในสมาร์ทโฟนของคุณได้คือสามารถฟังเพลง YouTube ได้นะครับต่อเข้ากับช่องที่เป็นช่อง USB ตรงบริเวณด้านข้างนี้ครับและด้านล่างก็มีช่องไฟให้อีก1จุดแอร์ปรับแบบ manual นะฮะนี่เป็นแผ่นพลาสติก เวลากดลงไปถ้ามันเป็นพลาสติกแข็งก็ดูเข้ารูปกับตัวคอนโซลตรงนี้ครับ มุมขวามือของคอนโซลข้างๆพวงมาลัยก็เป็นช่องวางสมาร์ทโฟน ตรงกลางนี้ก็วางสมาร์ทโฟนได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จมา มีความลึก มีองศาลาดเทผมว่าทำให้จับง่ายจับสะดวกตำแหน่งคันเกียร์ยกสูงสามารถที่เอื้อมมือจับได้สะดวกแม้ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเราไม่ได้เข้าเกียร์ก็ตามแต่ว่าเป็นที่พักแขนได้อีกจุดหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าตัว Celerio นี้ไม่มีที่พักแขนตรงข้างๆเบาะให้ครับมาพักแขนตรงที่คันเกียร์แทนแล้วกันนะครับที่ก้านเกียร์นั้นมีปุ่ม Overdrive กดสำหรับการเร่งแซงมีปุ่ม Shift Lock ปลดเป็นเกียร์ว่างสำหรับการเข็นบนอาคารที่จอดรถ ที่วางแก้วน้ำที่แผงประตูไม่มีพื้นที่ครับเพราะว่า ด้วยขนาดของตัวรถทำให้ด้านข้างนั้นเหลือเป็นเพียงที่เสียบเอกสารและที่เก็บของเท่านั้นช่องวางแก้วน้ำจะมีตรงด้านหน้านี้นะครับ2ตำแหน่ง ก็ดูเหมือนเล็กนะครับแต่ผมวางแก้วน้ำแก้วกาแฟตอนนี้ได้1แก้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางขวดน้ำได้อีก1ขวดครับ ด้านหลังด้ามเบรกมือนี้ก็มีช่องวางแก้วน้ำให้อีก1จุดครับ แม้กระจกมองข้างปรับด้วยมือแมนนวลแต่เมื่อเรากดกระจกฝั่งผู้ขับขี่นั้นเป็นระบบไฟฟ้าออโต้นะฮะแบบ one touch เนี่ยนะกดปุ๊บเดียว กด one touch ลงครับแต่กดขึ้นก็เป็นไฟฟ้า ต้องขยับขึ้นนะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน อัปเดต SUZUKI CELERIO ขุมพลังเบนซิน 998 cc อีโคคาร์คันแรกที่รอทุกท่านไปพิสูจน์อีกครั้งนะครับหลังจากที่ทอดระยะเวลาในการจำหน่ายเป็นระยะเวลาที่พอสมควรแล้วก็ได้รับความนิยมในฐานะที่เป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่เข้าถึงได้ง่ายราคาผ่อนเนี่ยถ้าไม่ได้พูดถึงระยะเวลาในการผ่อนจบเอาแค่ระยะเวลาต่อเดือนเนี่ยผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นอีกด้วยครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถยนต์อีโคคาร์ขนาด 998 cc ขุมพลังเบนซินราคาจำหน่ายในรุ่นตกแต่ง Celerio GL Up ราคาอยู่ที่ 423,000 บาทต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวคุณเองว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากน้อยแค่ไหนขอบคุณสำหรับการติดตามผมพี่ชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ SUZUKI CELERIO GL Up นั้นเป็นเหมือนสายล่อฟ้านะครับสายล่อฟ้าเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้รู้จักว่า Celerio ยังจำหน่ายอยู่เมื่อทุกท่านไปที่โชว์รูมหรือหาข้อมูลเพิ่มขึ้นก็จะทราบว่า Celerio รุ่นท็อปหน้าจอเป็นระบบจอสัมผัสมีล้ออลลอยขณะที่ GL Up คันนี้เป็นล้อกระทะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องชุดแต่งอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเรามาแต่งตามใจชอบแต่ถ้าชอบชุดแต่งจากโรงงานโดยตรง ก็แล้วแต่ความชอบอาจจะเลือก GL Up ก็ได้ รุ่นท็อป 451,000 บาท ขณะที่รุ่น GL Up นี้ราคา 423,000 บาท ฉะนั้นราคาต่างกัน 28,000 บาท ถ้าเทียบกับการผ่อนก็คงไม่กี่บาท ถ้าเอาความออปชั่นความคุ้มค่าโดยเฉพาะการอัปเดตเรื่องหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วในรุ่นท็อปนั้น ใครๆก็ต้องเลือกรุ่นท็อปแหละครับ ส่วนการตกแต่งในรุ่น GL Up เนี่ย ถ้าทุกท่านคิดว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ชอบแต่งแบบนี้จากโรงงานก็ไม่ผิดกติกาแต่ประการใดนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความชอบ แต่ถ้าซื้อรุ่นท็อป ราคาที่แพงขึ้น 28,000 บาท แต่ออปชั่นมากกว่า แล้วเราไปแต่งตามสไตล์ที่ชอบตามเพจตามแฟนเพจ Celerio จะแต่งแบบเรโทรจะแต่งแบบสปอร์ตก็มีให้เลือกมากมาย แต่ตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการที่เราจะได้เปิดเรียกว่าเปิดตลาดสู่ Celerio อีกครั้ง ทุกคนก็จะคิดว่าเออ Celerio นั้นมีอะไรใหม่ก็มาดู แล้วก็ดันไปเรื่อยๆ ไปดูที่รุ่นท็อปว่ามีออปชันอะไร แล้วก็มาเปรียบกับรุ่น GL Up